Okay, come on. Okay. Up, up, up. จังมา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 
สีฟ้าสีฟ้ามาสีฟ้ามาสีฟ้ามา
สี่ลูกเหมือนเดิมสี่ลูกเหมือนเดิมดาวสี่คนจะยิงบอล อ่ะแล้วแต่เรา แล้วแต่เรา Ready keep ready up. Okay, let's go. I came.
นี่ครับหนึ่ง Up. Up. ครับหนึ่ง
แล้วก็หลุมบอลละเอียดหน่อยให้เพื่อนด้วยเฮ้ย โอเค โอ เค สกี้สกี้ชุด อ่ะสกี้การโอเวอร์ลัป โอเคไหมเราจะให้คนนี้ตบออกข้างนอกเพราะว่าแน่นอนที่เพื่อนก็จะมากดดันจากหลังครับโอเคไหม เรามา support เขาอ่ะเพื่อนจะกดดันจากหลังแล้วเราเขาจะตบกลับแล้วก็พื้นที่ที่เกิดเราส่งข้างในโอเคไหมเราก็ไปต่อ โอเคลองดูเล่นปุ๊บ ไม่ต้องวิ่งอย่างเดียวดูจังหวะด้วยดูจังหวะเพื่อนด้วย Up, faster, up, okay, okay, good. แล้วก็ continue. Okay, something like that. เล่น up. อนุวาอนุวา come in and support, come in and support. Okay, okay, I say something like that. Perfect, perfect.
มาเลยมาฟิล์ม
Okay.
Good. Out.
ไปตัวสามแข่งกัน
Quick finish, quick finish, quick finish. Come on, up, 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 up.
แข่งแช่ไม่มีนะบังเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่มี
Good. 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 Go change speed, Kim. Go to the ball. Go finish. Hey, up, up. Up. One minute. Come on. รอเปียเซียนว่าเข้ามาข้างใน Up. Good.
เย็นขึ้นเลย
ยิง
ยิง
ลองวาง
ไปก่อนวางเองฝั่งนี้แหละไม่เป็นไรฝั่งนี้เดี๋ยวเรากัน อ่าอีกที
Bang,
เกมแล้วอันดับแรก
Bang. Bang. Udah sang rasa lagi. Kosong kosong.
กับการเล่นข้างนอกได้เมื่อไหร่เดินหน้าบอลให้เร็วข้างในมีคู่
Cok cok kok, cok kok.
ข้างในมีคู่บอกแค่นี้นะแล้วตัดได้ยิงประตูให้เร็วนะส่วนเกม
ผมก็ใช้แต่แสดงไหม
ครับ
ว่าอย่ามาอย่ามา
ไม่รู้อะแต่เมื่อวาน
เล่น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 ดีมาก มาของกว้างของกว้างเชฟสีฟ้า เชฟสีฟ้า
เยี่ยม ไปไปไปน้องไปไปน้องไปไป
โอเคสีฟ้าเล่นตอนนี้สีฟ้าเล่นบ้างเก็บสีเขียวมาเก็บสีเขียวมาเรียนมาเรียน สีฟ้าเน้นนะสีฟ้าใหญ่ทะลุได้ใหญ่ทะลุได้ มา เฮ้ยเดินวิ่งวิ่งเดินดู ไปเลยไปได้ไหมวิ่งไปเลยไปได้ไหม กล้าเชิญกล้าเชิญหนึ่ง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 ยิงหนึ่งหนึ่งอย่าเพิ่งใจด้านบนเร็วคล่องจบด้วยการยิงประตูต้องกล้าไปอ๊บ นะ กลางหลังไปโฟเต็มแล้วเลย
บังมา โอเคบังมาแล้วบังมาแล้วน้อง
ไปไปไป
ไปไปซ้ายก่อนซ้ายก่อน
รอพี่เนตเกตอะไร
ไปเดินไปเดิน
ดีมากสักกี้
ไม่นอน
พี่โบ
ตั้งปัง
บายดีก่อน
ได้เตี้ยว
สวายเลยอ่ะ
สามเม็ด
ล้านเลย
โอเคเลย สามนัดไม่มีหมดเลย
ทำงานหนักเหมือนที่บอก มันเป็นช่วง เขาเรียกว่าอะไร นะจากการปรับสภาพของเราสุนารีที่เราได้หมอ support ในเรื่องเกลือแร่นะทำให้ fresh ขึ้นนะแล้วก็พรุ่งนี้วันหนึ่งมันจะเป็นภาพใหญ่